เป็นเพียงไม่กี่คนในโลกฟุตบอล ที่ชื่อของเขาสามารถสะท้อนถึงทั้งความพยายาม ความมุ่งมั่น และสถิติอันยิ่งใหญ่ที่ทิ้งไว้ในทุกลีกที่เขาเคยลงเล่น Cristiano Ronaldo คือนักฟุตบอลที่ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ แต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ความตั้งใจและการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค สามารถพาใครสักคนไปสู่จุดสูงสุดของโลกกีฬาได้ตลอดเวลา เรื่องราวของเขาไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางของนักเตะคนหนึ่งที่เก่งกาจ หากแต่เป็นตำนานที่บันทึกไว้ในตัวเลข การทำประตูและสถิติที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่า นี่คือหนึ่งในสุดยอดของมนุษย์ ที่เคยยืนอยู่บนสนามหญ้าแห่งโลกฟุตบอล สวัสดีครับ ผู้ฟังรายการสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Power Play ช่องของเราจะพาคุณไปสนุกกับเรื่องราวต่างๆ ในโลกของกีฬา ทั้งการแข่งขัน เทคนิค และแรงบันดาลใจจากนักกีฬา เมื่อเอ่ยถึงโรนัลโด ภาพจำของผู้คนทั่วโลกคงจะไม่เหมือนกัน บางคนจำได้จากยุคที่เขาคือดาวรุ่งพุ่งแรงของสปอร์ติ้งลิสบอน บางคนรู้จักเขาผ่านความเฉียบคมในเสื้อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลายคนหลงใหลในความสำเร็จและความสม่ำเสมอของเขาที่เรอัลมาดริด ขณะที่อีกจำนวนไม่น้อย ยังคงชื่นชมในความเป็นผู้นำและการทำประตูต่อเนื่องของเขาที่ยูเวนตุส และล่าสุดการกลับมาสร้างสถิติใหม่ๆที่ซาอุดีอาระเบียกับอัลนัสเซอร์ ทุกช่วงเวลาของโรนัลโดล้วนแล้วแต่มีตัวเลขของการยิงประตูที่เป็นเอกลักษณ์ และตัวเลขเหล่านั้นก็ไม่ใช่แค่สถิติ แต่เป็นบันทึกแห่งความพยายาม ความเหนื่อยยาก และการไม่หยุดพัฒนาแม้เวลาจะผ่านไปกี่ปี หากเราย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มต้นในลีกโปรตุเกส โรนัลโดคือดาวรุ่งที่ถูกจับตามอง เขาเปิดตัวในสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยลีลาการเล่นที่เต็มไปด้วยพลัง ความเร็ว และเทคนิคที่โดดเด่น แม้ว่าช่วงแรกเขาจะไม่ได้ทำประตูถล่มทลายเหมือนในยุคต่อมา แต่ทุกประตูที่เกิดขึ้นในลีกโปรตุเกสคือตัวแทนของการแจ้งเกิด และการแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมจะเดินไปไกลกว่าที่ใครคาดคิด ตัวเลขการทำประตูของเขาในโปรตุเกสอาจไม่สูงมาก แต่ความสำคัญของมันอยู่ที่การเป็นก้าวแรกของการเดินทางสู่ความยิ่งใหญ่ในลีกยุโรปชั้นนำ เส้นทางจริงๆ เริ่มต้นที่อังกฤษกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่นี่เองที่โรนัลโดได้เรียนรู้ว่าการจะกลายเป็นนักเตะระดับโลกไม่ได้ใช้เพียงพรสวรรค์ แต่ต้องมีวินัย การฝึกซ้อม และความมุ่งมั่นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฤดูกาลแล้วฤดูกาลเล่า โรนัลโดพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นนักเตะที่ครบเครื่อง จากปีกที่ชอบเลี้ยงบอลและโชว์ทักษะ ไปสู่กองหน้าที่พร้อมจะจบสกอร์อย่างเฉียบขาด ประตูที่เขายิงได้ในพรีเมียร์ลีก ไม่ว่าจะเป็นการยิงไกลอันทรงพลัง ฟรีคิกที่คดโค้งเกินจินตนาการ หรือการโหม่งที่แม่นยำ ล้วนกลายเป็นภาพที่แฟนบอลทั่วโลกจดจำ และสถิติการยิงประตูในลีกอังกฤษก็คือรากฐานที่ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่คู่ควรกับคำว่าซูเปอร์สตาร์ เมื่อพูดถึงสถิติการทำประตูของโรนัลโด คงไม่มีช่วงเวลาไหนยิ่งใหญ่เกินกว่ายุคเรอัลมาดริดอีกแล้ว ที่นี่โรนัลโดสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้โลกฟุตบอลได้จารึก เขากลายเป็นนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเรอัลมาดริด และยังทำลายสถิติในลาลีกาอย่างต่อเนื่อง ฤดูกาลแล้วฤดูกาลเล่า เขายิงไม่ต่ำกว่า 30-40 ประตูในลีก สร้างมาตรฐานใหม่ของคำว่านักเตะระดับโลก การเฝ้าดูโรนัลโดในสนามเบอร์นาบิว คือการเฝ้าดูเครื่องจักรทำลายล้าง ที่พร้อมจะส่งลูกบอลไปซุกก้นตะข่ายในทุกเกม และสิ่งนี้เองที่ทำให้สถิติการทำประตูของเขาในสเปน กลายเป็นสิ่งที่ถูกนำมาเปรียบเทียบกับตำนานอื่น ๆ ของโลกฟุตบอล การย้ายไปยูเวนตุสในอิตาลีไม่ได้ทำให้ความคมในการทำประตูของโรนัลโดลดลงเลยแม้แต่น้อย แม้เกาโชเซเรียอาจะเป็นลีกที่ขึ้นชื่อเรื่องการตั้งรับที่เหนียวแน่น แต่โรนัลโดยังคงหาช่องทางและสร้างสรรค์ประตูได้อย่างสม่ำเสมอ เขาแสดงให้เห็นว่าตัวเลขสถิติไม่ได้ขึ้นอยู่กับลีกที่เขาเล่น หากแต่ขึ้นอยู่กับความสามารถและความมุ่งมั่นที่เขามีต่อเกมฟุตบอล โรนัลโดพิสูจน์ว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เขาก็ยังคงเป็นกองหน้าที่คู่ต่อสู้ต้องหวาดกลัว และแม้กระทั่งเมื่อเขาตัดสินใจย้ายออกจากยุโรปไปเล่นในซาอุดีอาระเบียกับอัลนัสเซอร์ โรนัลโดก็ยังคงเดินหน้าสร้างสถิติการทำประตูต่อไป ในวัยที่นักเตะหลายคนเริ่มโรยรา โรนัลโดกลับยังคงรักษาร่างกายและความมุ่งมั่นได้ยอดเยี่ยม เขาไม่เพียงแต่เป็นดาวซัลโวในลีกใหม่ แต่ยังเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดแฟนบอลทั่วโลก ให้หันมาจับตาดูการแข่งขันในภูมิภาคตะวันออกกลาง สถิติของเขาในซาอุกำลังเติบโต และไม่มีใครบอกได้ว่าเขาจะหยุดยิงเมื่อไหร่ เพราะทุกเกมที่ลงสนามคือโอกาสที่เขาจะเพิ่มตัวเลขของตำนานให้สูงขึ้นไปอีก การมองย้อนกลับไปในสถิติการทำประตูของโรนัลโดในแต่ละลีก ไม่ได้เป็นเพียงแค่การนับตัวเลข แต่คือการเล่าถึงเรื่องราวของความพยายาม การปรับตัว และการยืนหยัดของคนคนหนึ่งที่รักในกีฬาฟุตบอลอย่างสุดหัวใจ จากโปรตุเกส อังกฤษ สเปน อิตาลี จนถึงซาอุดีอาระเบีย ทุกประตูที่เกิดขึ้น สะท้อนถึงความไม่ยอมแพ้ต่อเวลา และเป็นหลักฐานว่าเขาคือหนึ่งในกองหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล สถิติไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือความทรงจำ คือแรงบันดาลใจ และคือบทเรียนสำหรับทุกคนที่อยากประสบความสำเร็จในเส้นทางของตัวเอง โรนัลโดคือบทพิสูจน์ที่มีชีวิตว่า หากเรามีความฝันที่ใหญ่พอ และพร้อมจะทำงานหนักเพื่อมัน ความฝันนั้นย่อมกลายเป็นความจริงที่สวยงามได้ เมื่อเรามองลึกลงไปในรายละเอียดของสถิติการทำประตูของ Cristiano Ronaldo เราจะเห็นได้ว่าแต่ละลีกที่เขาลงเล่นนั้นมีความท้าทายที่แตกต่างกันออกไป พรีเมียร์ลีกอังกฤษคือสนามที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง ความเร็ว และการเข้าปะทะที่ดุดัน การจะยิงประตูได้ในลีกนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะกองหลังที่แข็งแกร่ง และเกมที่รวดเร็วทำให้นักเตะต้องหาช่องว่างที่แทบไม่มีอยู่จริง แต่โรนัลโดสามารถทำมันได้อย่างต่อเนื่อง และเขาก็ทำให้แฟนบอลทั่วโลกเห็นว่า เขาไม่เพียงแค่เป็นนักเตะที่เล่นบอลสวยงาม แต่ยังมีประสิทธิภาพในเกมรุกอย่างแท้จริง หากเราย้อนกลับไปดูฤดูกาลที่โรนัลโดยิงได้ถล่มทลายในพรีเมียร์ลีก เราจะจำได้ว่าฤดูกาล 2007/08 คือฤดูกาลที่เขาแจ้งเกิดอย่างเต็มภาคภูมิ ในฐานะเครื่องจักรทำประตู ด้วยจำนวน 31 ประตูในลีก ซึ่งในยุคนั้นถือว่าเป็นตัวเลขมหาศาล เพราะลีกอังกฤษไม่ค่อยมีใครทำประตูเกิน 30 ลูกในฤดูกาลเดียว ความมหัศจรรย์ครั้งนั้นไม่เพียงทำให้เขาได้รางวัลรองเท้าทองคำของพรีเมียร์ลีก แต่ยังคว้ารางวัลบัลลงดอร์มาครองได้เป็นครั้งแรกในชีวิตอีกด้วย มันคือหลักฐานว่าเขาได้ก้าวขึ้นไปสู่ระดับโลกอย่างแท้จริงแล้ว การย้ายไปยังเรอัลมาดริดคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คำว่าเครื่องจักรทำลายประตูถูกใช้กับโรนัลโดอย่างสมบูรณ์แบบ ตัวเลขสถิติที่เขาสร้างไว้ในลาลีกาสเปน คือสิ่งที่ทำให้โลกต้องตะลึง เพียงฤดูกาลแรกเขาก็ยิงเกิน 20 ประตูในลีก และตั้งแต่นั้นมาไม่มีฤดูกาลไหนเลยที่เขายิงต่ำกว่า 25 ประตูในลาลีกา ความสม่ำเสมอนี้เองที่ทำให้ชื่อของเขาอยู่ในแถวหน้าของโลกฟุตบอลตลอดทศวรรษ แต่ที่น่าจดจำที่สุดคือฤดูกาล 2014/15 ที่เขายิงในลาลีกาไปถึง 48 ประตู ตัวเลขที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ ในลีกที่เต็มไปด้วยนักเตะระดับโลก และกองหลังที่แข็งแกร่ง มันไม่ใช่เพียงการยิงเยอะ แต่ยังเป็นการยิงอย่างต่อเนื่องในทุกสถานการณ์ ทั้งยิงไกลด้วยเท้าขวา เท้าซ้าย การโหม่ง และจุดโทษ โรนัลโดไม่เคยพลาดโอกาสที่จะทำให้บอลข้ามเส้นประตู เขาแสดงให้โลกเห็นว่าเขาคือกองหน้าที่ไร้จุดอ่อน และสามารถทำประตูได้ในทุกรูปแบบ สิ่งที่น่าทึ่งกว่าคือ เมื่อเทียบสถิติการยิงประตูของโรนัลโดกับคู่แข่งตลอดกาลอย่างลีโอเนล เมสซี่ เราจะเห็นการแข่งขันที่ผลักดันทั้งคู่ ให้ทำสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นเรื่องจริง แฟนบอลทั่วโลกต่างเฝ้าติดตามว่า ระหว่างโรนัลโดกับเมสซี่ ใครจะยิงได้มากกว่ากันในแต่ละฤดูกาล การแข่งขันนี้ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างความบันเทิง แต่ยังทำให้เรอัลมาดริดและบาร์เซโลนากลายเป็นทีมที่เต็มไปด้วยพลังการรุกอย่างไม่หยุดยั้ง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ลาลีกาในยุคนั้น กลายเป็นยุคทองที่แฟนบอลยังคงพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ จากสเปน โรนัลโดเลือกที่จะเผชิญความท้าทายใหม่ในอิตาลี ลีกกัลโชเซเรียอาเป็นลีกที่ขึ้นชื่อเรื่องเกมรับอันแข็งแกร่ง และแท็กติกที่รัดกุม กองหลังอิตาลีมีชื่อเสียงระดับตำนานมาหลายยุคหลายสมัย นักเตะหลายคนที่เคยยิงกระจายในลีกอื่น พอมาอิตาลีกลับพบว่าการทำประตูนั้นยากกว่าที่คิด แต่สำหรับโรนัลโด เขาก็ยังคงยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง ฤดูกาลแรกกับยูเวนตุส เขาทำได้ 21 ประตูในลีก ตามมาด้วยฤดูกาลที่ 2 ที่เขายิงไปถึง 31 ประตู ซึ่งทำให้เขากลายเป็นดาวซัลโวของลีก นี่คือการยืนยันอีกครั้งว่า ไม่ว่าลีกไหนจะยากแค่ไหน โรนัลโดก็ยังหาทางส่งบอลเข้าสู่ตะข่ายได้เสมอ และเมื่อเวลาผ่านไป หลายคนอาจคิดว่าโรนัลโดจะเริ่มชะลอตัวลง แต่การตัดสินใจไปเล่นในซาอุดีอาระเบียกับอัลนัสเซอร์ กลับพิสูจน์ว่าเขายังไม่หมดไฟ เขายังพร้อมลงสนามทุกนัด และยังยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง ตัวเลขประตูที่เพิ่มขึ้นในลีกซาอุอาจยังไม่สูงเท่าที่เคยทำในยุโรป แต่ทุกประตูที่เกิดขึ้นมีคุณค่า เพราะมันไม่เพียงแต่เพิ่มสถิติให้กับตัวเขาเอง แต่ยังช่วยยกระดับความน่าสนใจของฟุตบอลในภูมิภาคตะวันออกหน้า และสร้างแรงบันดาลใจให้นักเตะในประเทศนั้น ได้เห็นมาตรฐานของซูเปอร์สตาร์ระดับโลก สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ รูปแบบการยิงประตูของโรนัลโดในแต่ละลีก เขาไม่ได้ใช้เพียงสไตล์เดียวในการทำประตู แต่เขาปรับตัวตามจังหวะของลีกนั้นๆ ในอังกฤษเขาใช้ความเร็วและพละกำลัง ในสเปนเขาใช้การหาตำแหน่งและการจบสกอร์ที่เฉียบขาด ในอิตาลีเขาใช้ประสบการณ์และการอ่านเกม ขณะที่ในซาอุดิอาระเบียเขาใช้ความเป็นผู้นำและสัญชาตญาณกองหน้าที่ไม่เคยหายไป วิธีการที่เขาปรับตัวนี้เอง คือกุญแจสำคัญที่ทำให้เขายิงได้มากมายในทุกที่ที่เขาไป สถิติของโรนัลโดจึงไม่ใช่แค่ตัวเลขสะสม แต่เป็นบทเรียนของการปรับตัวและการไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก ทุกครั้งที่เขายิงประตูได้ มันคือการบอกกับโลกว่า เขายังคงยืนอยู่ในจุดสูงสุด และจะยังไม่หยุดเดินหน้าต่อไป เมื่อเราพูดถึงโรนัลโดกับสถิติการทำประตู มันไม่ใช่เพียงเรื่องของการยิงจำนวนมากเท่านั้น แต่ยังเป็นการทำประตูที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญ ช่วงเวลาที่ทีมต้องการที่สุด และนี่คือสิ่งที่ทำให้สถิติของเขามีความหมายมากกว่าตัวเลข โรนัลโดไม่ใช่แค่กองหน้าที่คอยปิดสกอร์ แต่เขาคือนักเตะที่สามารถเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ด้วย ลูกยิงเพียงครั้งเดียว หากมองในพรีเมียร์ลีก เราจะเห็นภาพชัดเจนถึงการเป็นนักเตะที่สร้างความแตกต่างให้กับทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีหลายเกมที่กำลังจะลงเอยด้วยผลเสมอหรือความพ่ายแพ้ แต่จังหวะสุดท้ายโรนัลโดกลับโผล่มายิงประตูชัยให้ทีมคว้า 3 แต้มได้สำเร็จ สถิติของเขาจึงเต็มไปด้วยประตูสำคัญที่กลายเป็นตัวแปรให้สโมสรคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในหลายฤดูกาล โดยเฉพาะปี 2007/08 ที่ยูไนเต็ดสามารถคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีก โรนัลโดมีส่วนสำคัญจากการทำประตูอย่างต่อเนื่อง การมาที่เรอัลมาดริดทำให้สถิติของเขาเข้าสู่ระดับที่แทบจะเรียกว่าเหนือมนุษย์ ฤดูกาลแล้วฤดูกาลเล่า โรนัลโดยิงประตูในลาลีกาไม่ต่ำกว่า 25-30 ประตู และหลายฤดูกาลแตะระดับ 40-50 ประตูต่อซีซั่น ตัวเลขเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากโชคหรือการอยู่ในทีมที่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่เกิดจากความมุ่งมั่น การฝึกซ้อมที่หนักหน่วง และสัญชาตญาณนักล่าที่ไม่มีวันลดลง หนึ่งในสถิติที่โลกฟุตบอลยังคงพูดถึง คือการที่โรนัลโดกลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่ยิงประตูเกิน 30 ลูกติดต่อกัน 6 ฤดูกาลในลาลีกา และเขายังเป็นเจ้าของสถิติยิงประตูเร็วที่สุด ครบ 100 ประตูในลีกสูงสุดสเปน ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงนักเตะที่มีพรสวรรค์ แต่ยังมีความสม่ำเสมอและมาตรฐานสูงสุดในทุกฤดูกาล อีกสิ่งที่ควรพูดถึงคือรูปแบบการยิงประตูของโรนัลโดที่ทำให้เขาเป็นนักเตะพิเศษ เราเห็นเขายิงได้ทั้งสองเท้า โหม่งอย่างหนักหน่วง และยังสามารถยิงฟรีคิกได้อย่างน่าทึ่ง แม้จะมีบางช่วงที่ฟรีคิกของเขาไม่เข้าเป้าเหมือนในยุคแรก ๆ แต่ความทรงจำของลูกฟรีคิกที่พุ่งโค้งด้วยพลังมหาศาลยังคงติดตาแฟนบอลทั่วโลก การยิงประตูที่หลากหลายเช่นนี้ คือสิ่งที่ทำให้กองหลังไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะรับมืออย่างไร เมื่อย้ายไปเกาโชเซเรียอา โรนัลโดพิสูจน์ว่าตัวเองสามารถปรับตัวเข้ากับฟุตบอลสไตล์อิตาลีได้ แม้เกมรับจะแน่นและแท็กติกจะซับซ้อน แต่เขาก็ยังยิงได้อย่างต่อเนื่อง ฤดูกาล 2019/20 ที่เขายิง 31 ประตูในลีก ถือเป็นการทำลายกำแพงของหลายคน ที่เคยสงสัยว่าโรนัลโดจะยังคงเป็นเครื่องจักรทำประตูได้หรือไม่ ในลีกที่ยากเช่นนี้ และคำตอบก็คือ เขายังเป็นได้ และยังคงยืนอยู่ในจุดสูงสุดเช่นเดิม การย้ายไปอัลนัสเซอร์ในซาอุดิอาระเบีย นอกจากการสร้างความฮือฮาในโลกฟุตบอลแล้ว ยังทำให้เรามองเห็นอีกมุมหนึ่งของสถิติการทำประตูของโรนัลโด นั่นคือการที่เขายังสามารถรักษาความคมในวัยเกิน 35 ปีขึ้นไปได้ เขายังคงยิงประตูได้แทบทุกนัด แม้สภาพร่างกายและความเร็วอาจลดลงบ้าง แต่ประสบการณ์ การยืนตำแหน่ง และความเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบทำให้เขายังสามารถผลิตประตูได้อย่างต่อเนื่องในลีกใหม่ เมื่อเรานำสถิติของโรนัลโดในแต่ละลีกมารวมกัน จะเห็นภาพรวมที่น่าทึ่งอย่างยิ่ง เขายิงเกิน100ประตูในพรีเมียร์ลีก ยิงเกิน 300 ประตูในลาลีกา ยิงเกิน 80 ประตูในเกาโช และกำลังขยับตัวเลขในซาอุให้สูงขึ้นเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิงได้มากที่สุดตลอดกาลของโลกฟุตบอล แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าตัวเลข คือความจริงที่ว่าเขายิงประตูได้กับทุกทีมที่เขาเคยเล่น ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ติ้ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรอัลมาดริด ยูเวนตุส หรืออัลนาเซอร์ เขาไม่เคยหยุดยิง และไม่เคยปล่อยให้สถิติของตัวเองหยุดนิ่ง สถิติเหล่านี้คือเครื่องยืนยันถึงความยิ่งใหญ่ที่ไม่ได้ขึ้นกับสโมสร แต่ขึ้นกับตัวตนของนักเตะที่ชื่อ Cristiano Ronaldo อีกหนึ่งแง่มุมที่ทำให้สถิติของเขาพิเศษ คือจำนวนประตูที่เกิดขึ้นในเกมบิ๊กแมตช์หรือเกมที่มีความกดดันสูง โรนัลโดเป็นนักเตะที่ไม่เคยหวาดกลัวต่อเวทีใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเอลกลาซิโกที่เขายิงประตูใส่บาร์เซโลนาได้บ่อยครั้ง หรือเกมสำคัญในเซเรียอาที่ตัดสินแชมป์ลีก ประตูเหล่านี้มีค่ามากกว่าเพียงการบวกตัวเลข แต่ยังเป็นการสร้างความทรงจำที่ฝังใจให้แฟนบอล และตอกย้ำว่าเขาคือผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุดสำหรับช่วงเวลาที่ทีมต้องการคนทำประตู ถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของกีฬาฟุตบอล จะพบว่ามีนักเตะไม่กี่คนที่สามารถทำประตูได้ต่อเนื่องในทุกประเทศ ทุกลีกที่เขาย้ายไปเล่น Cristiano Ronaldo คือหนึ่งในนั้น และสิ่งที่ทำให้สถิติการทำประตูของเขาโดดเด่นยิ่งกว่าตัวเลข คือความหมายเบื้องหลังของแต่ละลูกแต่ละประตู คือบทพิสูจน์ บางครั้งคือการตอบโต้เสียงวิจารณ์ บางครั้งคือการยืนหยัดในเกมที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ในพรีเมียร์ลีก โรนัลโดไม่ได้ถูกจดจำแค่เพราะลีลาการเลี้ยงบอลที่ตื่นตา แต่สิ่งที่สร้างความแตกต่าง คือการพัฒนาไปเป็นนักเตะที่ยิงประตูได้หลายๆวิธี เขาสามารถตัดเข้ามายิงด้วยเท้าขวาที่ทรงพลัง ยิงด้วยเท้าซ้ายที่เฉียบคม หรือแม้แต่โหม่งบอลเหนือกองหลังที่สูงใหญ่กว่า ความสามารถเหล่านี้สะท้อนออกมาในสถิติที่เขายิงให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มากกว่า 100 ประตูในการลงเล่น 2 ช่วงเวลา และยังคงสร้างผลกระทบในทุกนัดสำคัญ เมื่อไปถึงเรอัลมาดริด โรนัลโดไม่ได้เป็นเพียงกองหน้า แต่เขากลายเป็นนักเตะที่มีภารกิจหลักคือการยิงประตู ทุกฤดูกาลเขาไล่ล่าตำแหน่งดาวซัลโวของลาลีกา และในหลายครั้งก็ประสบความสำเร็จ การยิงประตูเกือบ 450 ลูกให้กับเรอัลมาดริดในเวลาเพียง 9 ปี ไม่เพียงทำให้เขาเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสร แต่ยังเป็นหนึ่งในสถิติที่ยากจะมีใครมาลบล้างได้ในอนาคต ตัวเลขเฉลี่ยมากกว่า 1 ประตูต่อเกม คือสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่โรนัลโดทำให้มันเป็นจริง สิ่งหนึ่งที่ทำให้สถิติของเขาน่าทึ่ง คือความต่อเนื่อง เขาไม่เคยมีฤดูกาลที่ยิงน้อยจนหายไปจากแสงสปอตไลท์ แม้จะมีบาดเจ็บบ้าง แต่เขามักกลับมาพร้อมกับการยิงประตูสำคัญที่แฟนบอลเฝ้ารอ และในหลายฤดูกาลเขามักจะพุ่งขึ้นมาเป็นหัวใจหลักของทีม ทั้งในลาลีกาและเวทียุโรป ในกัลโช่เซเรียอา หลายคนมองว่าโรนัลโดอาจไม่สามารถทำประตูได้มากเหมือนในสเปน เพราะที่อิตาลีทีมต่างๆ เล่นกันอย่างระมัดระวัง กองหลังขึ้นชื่อเรื่องการอ่านเกมและการประกบติด แต่โรนัลโดกลับพิสูจน์ว่าเขายังหาช่องว่างได้ และยังมีความเฉียบคมในการจบสกอร์ ฤดูกาลที่เขายิง 31 ประตูในลีกทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่สามารถครองตำแหน่งดาวซัลโวได้ แม้จะอยู่ในลีกที่ขึ้นชื่อว่ามีเกมรับดีที่สุดในโลก และเมื่อเขาเดินทางไปซาอุดิอาระเบียกับอัลนาเซอร์ ก็ยังเป็นอีกครั้งที่เขาสามารถยิงประตูได้ต่อเนื่อง แม้หลายคนอาจมองว่าลีกนี้ไม่ได้มีมาตรฐานเท่ายุโรป แต่สิ่งที่น่าสนใจคือโรนัลโดไม่เคยมองว่าการยิงประตูเป็นเรื่องง่าย เขายังรักษาระดับความเป็นมืออาชีพเหมือนเดิม การซ้อมอย่างหนัก การรักษาร่างกาย และการเตรียมความพร้อมในทุกแมตช์ทำให้เขายังสามารถยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำ และยังช่วยให้ฟุตบอลในภูมิภาคนี้ได้รับความสนใจมากขึ้นจากแฟนบอลทั่วโลก สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างหนึ่ง คือสถิติการยิงประตูในทีมชาติ เมื่อรวมกับการยิงในลีกต่างๆ โรนัลโดได้กลายเป็นนักเตะที่ยิงประตูรวมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ ตัวเลขเกิน 800 ประตูของเขาไม่เพียงแต่สะท้อนถึงพรสวรรค์ แต่ยังบอกเล่าถึงความยืนหยัด ความสม่ำเสมอ และความทะเยอทะยานที่ไม่มีวันหมดไป เราจะเห็นได้ว่าสถิติของเขาไม่ได้เป็นแค่ผลผลิตจากการเล่นในทีมใหญ่ แต่เกิดจากความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมลูกยิงนับพันครั้ง การควบคุมอาหารและร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุด หรือแม้กระทั่งการมีวินัยในการใช้ชีวิตนอกสนาม สิ่งเหล่านี้รวมกันทำให้โรนัลโดสามารถรักษาระดับสูงได้นานกว่าที่นักเตะทั่วไปจะทำได้ เมื่อแฟนบอลมองย้อนกลับไป พวกเขาไม่ได้จดจำแค่จำนวนประตูที่โรนัลโดยิงได้ แต่ยังจดจำความรู้สึกที่เกิดขึ้น เมื่อเห็นเขาส่งบอลเข้าสู่ตาข่าย ไม่ว่าจะเป็นเสียงเฮที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด การตะโกนชื่อเขาที่ซานติอาโกเบอร์นาเบล การเฉลิมฉลองที่ตูริน หรือเสียงเชียร์ดังกึกก้องในริยาด ทุกที่ที่เขาไป เขาสร้างความทรงจำผ่านประตูที่ยิงได้ และความทรงจำนั้นจะอยู่กับแฟนบอลไปอีกนาน เมื่อเรานำสถิติการทำประตูของ Cristiano Ronaldo มาวางเรียงร้อยเป็นเรื่องราว เราจะเห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นว่านี่คือผู้ชายที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อเวลาและแรงกดดัน ไม่ว่าลีกจะเข้มข้นแค่ไหน ไม่ว่ากองหลังจะเหนียวแน่นเพียงใด และไม่ว่าคนรอบตัวจะสงสัยในความสามารถของเขามากเพียงใด โรนัลโดก็ตอบกลับด้วยประตูที่เกิดขึ้นจริงในสนาม สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือความสม่ำเสมอที่น่าตกใจ นักเตะหลายคนอาจมีฤดูกาลที่ยิงได้ถล่มทลาย แต่ไม่สามารถรักษามาตรฐานเดิมไว้ได้ต่อเนื่อง ทว่าโรนัลโดทำได้ตลอดเส้นทางอาชีพ ไม่ว่าจะเล่นในโปรตุเกส อังกฤษ สเปน อิตาลี หรือซาอุดิอาระเบีย เขายังยิงประตูเป็นกอบเป็นกำ และไม่เคยปล่อยให้แฟนบอลต้องสงสัยในคุณภาพของเขาแม้แต่วินาทีเดียว สิ่งที่ทำให้สถิติของเขายิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่แค่จำนวน แต่คือการยิงในสถานการณ์ที่กดดันที่สุด หลายประตูเกิดขึ้นในนาทีสุดท้าย หลายประตูพลิกผลการแข่งขัน และหลายประตูทำให้ทีมคว้าแชมป์ลีกหรือทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ประตูเหล่านี้ต่างหากที่กลายเป็นตำนาน เพราะมันคือช่วงเวลาที่โลกต้องหยุดหายใจ เพื่อรอว่าลูกยิงของเขาจะเข้าไปหรือไม่ ถ้าจะยกตัวอย่างหนึ่งในค่ำคืนที่ตราตรึงที่สุด คือการที่โรนัลโดทำแฮตทริกใส่แอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบน็อกเอาท์กับยูเวนตุส หลังจากทีมแพ้เลกแรก 0-2 ทุกคนต่างคิดว่าการพลิกกลับมาเข้ารอบแทบเป็นไปไม่ได้ แต่โรนัลโดกลับยิง 3 ประตูในเลก 2 พาทีมทะลุเข้ารอบไปได้ นั่นคือสิ่งที่เขาทำเสมอมา ใช้ประตูตอบแทนทุกคำสบประมาท และเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับตัวเอง อีกสิ่งที่ทำให้สถิติของเขามีความหมายมากกว่าตัวเลข คือความเป็นผู้นำ โรนัลโดไม่ใช่แค่กองหน้าที่คอยรอโอกาส แต่เขาคือนักเตะที่สร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนร่วมทีม การทำประตูจำนวนมากของเขาเกิดจากการวิ่งไม่มีหยุด การพยายามเข้าชาร์จ การกดดันคู่แข่ง และความเชื่อที่ว่าไม่มีบอลไหนที่เขาไม่สามารถทำให้เป็นประตูได้ ความคิดแบบนี้ส่งต่อไปยังคนรอบข้าง และทำให้ทีมมีพลังมากขึ้น สถิติในทีมชาติยิ่งทำให้เขาเป็นตำนาน โรนัลโดไม่เพียงเป็นดาวยิงสูงสุดของทีมชาติโปรตุเกส แต่ยังเป็นนักเตะที่ยิงประตูมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลทีมชาติ เขายิงได้ทั้งในรอบคัดเลือกและรอบสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์ใหญ่ และยังคงทำประตูได้แม้เข้าสู่วัยที่หลายคนคาดว่าเขาจะโรยรา การที่เขาสามารถพาทีมชาติเล็กๆ อย่างโปรตุเกสไปคว้าแชมป์ยูโร 2016 และเนชั่นส์ลีก 2019 ทำให้สถิติของเขามีค่ามากยิ่งขึ้น แต่ในที่สุดแล้วเมื่อเรามองย้อนกลับไปที่เส้นทางทั้งหมด สิ่งที่เราเห็นไม่ใช่เพียงการสะสมตัวเลขประตู แต่คือการเดินทางของนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ไม่เคยหยุดพัฒนา ไม่เคยหยุดไล่ตามความสมบูรณ์แบบ และไม่เคยยอมให้ใครมากำหนดขีดจำกัดของเขา ทุกลีกที่เขาลงเล่น ทุกสนามที่เขายืน ทุกเสียงโห่และเสียงเชียร์ล้วนแล้วแต่เป็นแรงผลักดันให้เขายิงประตูต่อไป และวันนี้เมื่อชื่อของ Cristiano Ronaldo ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก ในฐานะหนึ่งในนักเตะที่ทำประตูได้มากที่สุดตลอดกาลเราก็สามารถบอกได้อย่างเต็มปากว่า สถิติของเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลลัพธ์จากความมุ่งมั่นที่ไม่เคยสั่นคลอน ทุกลูกยิงของเขาเหมือนเสียงสะท้อนของความพยายาม ทุกประตูคือคำประกาศว่า ความฝันสามารถกลายเป็นจริงได้ หากเรามีความกล้าพอที่จะลงมือทำอย่างไม่หยุดยั้ง และเมื่อวันใดวันหนึ่งที่โรนัลโดแขวนสตั๊ดลง สถิติการทำประตูของเขาจะยังคงอยู่ ไม่เพียงในหน้ากระดาษแต่ในหัวใจของแฟนบอลทั่วโลก เขาจะถูกจดจำว่าเป็นนักเตะที่ไม่เพียงแต่ทำประตูมากที่สุด แต่ยังเป็นนักเตะที่ให้ทุกประตูมีความหมาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ จากโลกกีฬาใน Power Play